สวัสดีครับชาวเลสเกมท่านที่ผม gongza ครับเพื่อนในเกมว่าสองอีกแล้วครับวันนี้ครับตามชื่อคลิปเลยเรามี skin มาแจกครับในส่วนของตัว CowboyBebop แบบครบเซตเลยเป็นทั้งหมดสิบรางวัลทำยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับเรียกว่าต้องขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาแจกกันนะครับซึ่งที่เราแจกจะเป็นตัวนี้นะครับกด Battle Pass ทำไมเป็นร้านค้าตัวนี้เลยครับชุดยักษ์ใหญ่ CowboyBebop นะครับเรียกได้ว่าแจกตัวนี้แบบครบเซตได้ทุก skin เลยนะครับก็เรียกได้ว่าแจกกันแบบจัดเต็มจริงๆก็มีทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับห้ารางวัลนะผมแจกในแฟนเพจ BadNessGAMER นะครับก็ขึ้นภาพตามนี้เลยก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับก็จะแจกทั้งสองทางเลยก็คือในแฟนเพจห้ารางวัลแล้วก็ใน YouTube อีกห้ารางวัลรวมทั้งหมดสิบรางวัลนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับก็ผมจะเอาคลิปนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นไปพูดไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skin กันสักหน่อยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เป็นการ co ที่เรียกได้ว่าสวยมากนะเดี๋ยวผมทำไมผมไม่ใส่ตรงนี้วะ <laughs> เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าจริงๆจริงๆหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนพูดกันนะว่าแบบเอ่ออุ้ยมีเสียงใส่ด้วยว่ะ ฟังเสียงหน่อย อ๋อเสียงเหมือนกันหมดนะฮะ ของปืน โอเคอันนี้อันนี้ก็แอชปืนนิ้วมือ ผมใส่หมดผมใส่หมด ท่าเต้นนี่ฮะท่าเดินนะฮะอันนี้โค้ชกัน Victory Pose ผม Victory Pose นี้ดีกว่าอันนี้สวยนะฮะ อันอื่นล่ะ อันนี้ห้อยปืนผมไม่ค่อยได้ห้อยเท่าไหร่สไปซ์ ถ้าสี่ตัวนี้ชอบตัวไหนนะครับ ตัวนี้ฮะนี่ฮะแอชครับผม ไหนไปดูไปดูในเกมหน่อยนะครับไปดูในส่วนของตัวฝึกฝนหน่อยดีว่า มันสวยไหมในเกมมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมนี่ผมก็เพิ่งได้มานะฮะ เพิ่งจัดเพิ่งจัดนะครับไหนมาดูหน่อยตัวแรกครับเมาก้าหน่อย ว้า เฮ้ยรายละเอียดดี ว้าวรายละเอียดดีรายละเอียดดีสวยสวยสวยดูปืนหน่อย มีเสียงอะไรแปลกแปลกไหม โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมฮะ โอเค เหมือนเดิมครับไปต่อไปไปดูตัวต่อไปกันหน่อย แคสซิดี้ครับตัวหลักของเราฮะ
Someone needs to fill this cell.
ว้า อย่างเท่แต่หัวนี่เรียกว่าฟูก็จริงๆจริงๆถ้าเป็นหัวในเกมเฮ้ยปืนสวยว่ะ เฮ้ยปืนสวยอะเนี่ย เฮ้ยปืนสวย ว้า ไหนแบบ High Noon นี่ High Noon เออสไป High Noon ว่ะทุกคน เฮ้ยถือว่า skin ปืนสวยอยู่นะ กระสุนเล็กอยู่นะเออแต่สวยอยู่ฮะไปต่อไปแอชครับแอช
I'm the last one you'll ever cross.
ว้า อุ้ยแอชอันนี้สวยจริงนะครับ เฟย์วาเลนไทน์ฮะ ว้าอุ้ยอันนี้สวยมากอันนี้สวยมาก นะฮะ ยิงอุ้ยอุ้ย scope สวยนะ อุ้ย scope แบบปืนปืนจริงเลยแหละเออมี iron sight ด้วยนะครับแล้วก็มี มีในส่วนของ scope เฮ้ยอันนี้ดูอันนี้ดูดี อันนี้ดูดีอยู่ สวยอยู่ฮะสวยอยู่ ปั๊บ โอเค ultimate ล่ะบ๊อบ โอ้โหบ๊อบนี่คือ บอกเลยว่ายังเด่นยังเด่นนะฮะบ๊อบนี่คือเด่นมากว้าเฮ้ยแต่แอสเอ้ยแอสสวยมากเฟย์วาเลนไทน์สวยมากครับเนี่ยยิ่งยิ่งดูเงี้ย
Always count on you, Bob.
ไม่สวยให้ตบสวยจริง สวยเซ็กซี่ครับก็จริงๆตัวละครที่เรียกว่าเซ็กซี่มากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ เอ่อจริงๆตอนนี้ผมยังไม่ได้ในส่วนของไอนะเออในส่วนของอะไรนะ Breaking Ball นะครับยังไม่ได้นะ <laughs> เออในส่วนอีกหนึ่งตัวครับซอมบ้าครับ อุ้ยซอมบ้าก็สวยเฮ้ยพอมาดูจริงๆผมว่า skin มันสวยทุกอันเลยนะเนี่ย แต่ซอมบ้ากับกับกับเฟย์สวยสุดสำหรับผมนะ
In my world,
ปืนครับ
there are no secrets.
ว้า
I'm untouchable.
ดูดูดู
Slow, carnala.
นี่ฮะ เอ้ยก็สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ครับ ดูดีอยู่นะ เออแบบ มีเอฟเฟกต์เอ้ยเหมือนมีเอฟเฟกต์ตรงปืนปะ หรือผมหรือผมคิดเอง
That made my you're mine now.
ultimate ล่ะ
Apagando las luces.
อ่ะเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมหมด ก็คล้ายๆกับเลเซราฟิมอ่ะเออที่แบบทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่แค่ว่าเอ้ยใช่ปะเซราฟิมก็เหมือนเดิมนะแต่เรียกว่า skin รอบนี้ก็นั่งสวยอ่ะมาพูดในส่วนของกิจกรรมว่าทำยังไงนะครับก็จะร่วมเล่นในโพสต์นี้แล้วบอกไว้ก่อนว่าผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีพร้อมกับตัวผู้โชคดีในในกิจกรรมในแฟนเพจเลยก็คือยี่สิบสองมีนานะครับคือประกาศพร้อมกันเลยสิบรายชื่อก็คือทางช่องทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ครับพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับคือใน Facebook ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะใน YouTube ถามเป็นแบบไหนเป็นอีกแบบหนึ่งละกันนะครับก็จะให้อ่ะอย่างแรกเลยครับกดไลค์นะครับกดไลค์คลิปนี้ครับแล้วก็ Subscribe ช่องผมนะฮะนี่คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับอ่าสองอย่างแรกนี่คืออย่างแรกที่ต้องทำก็คือกดไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe ช่องนะครับอย่างต่อไปครับพิมพ์ Hashtag นะครับในคอมเมนต์นะ BadNessGamer แล้วก็ Hashtag Overwatch สอง นะครับสองอย่าง Cowboy Bebop ด้วยไหมอ่ะสามอย่างแล้วกัน Hashtag สามอย่างด้วยกัน Hashtag BadNessGamer Hashtag Overwatch สอง แล้วก็ Hashtag CowboyBebop นะครับสามอย่างด้วยกันแล้วก็พร้อมกับตอบคำถามนะครับว่า ตัวละครในเอ่อ Cowboy Bebop เนี่ยมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับอีกเยอะเลยนะครับที่ไม่ใช่ตัวหลัก ทุกคนอยากให้ตัวละครใน Cowboy Bebop ตัวไหนมาเป็นตัวละคร เป็นมันเป็น skin ของตัวละครใน Overwatch สอง แล้วก็เป็น skin ตัวละครตัวไหนด้วยเช่นผมอยากให้ ผมอยากให้ วิเชียส นะผมอยากให้วิเชียสเนี่ยมาเป็นเกนจิ อ่าอะไรแบบนี้ครับก็พร้อมบอกอธิบายบอกเหตุผลแค่นั้นเลยครับผมก็จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมดห้าคนใน YouTube นะครับก็คือพิมพ์มาเลยนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับทั้ง Facebook และ YouTube เลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับอืมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวย เนี่ยถ้าเทียบกับรอบที่แล้วที่เป็นพวก Doomfist นะครับหลายๆคนต่าง เอ่อรู้สึกว่าบอกกันเยอะว่ารอบนี้ skin สวยกว่า เนาะ ด้วยความที่มันตรง character แหละนะผมผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันตรง character ทำให้หลายคนบอกว่า skin นี้สวยกว่า เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดิวิกิมอนผมยังไม่มีเลย เศร้าเลย มาก้าพอมาดูแล้วผมว่าก็เหมือนอยู่นะเออคือแต่งหน้าเหมือนเออถ้าเทียบกันดูฟิตไม่ไม่ค่อยเหมาะละ คือหน้ามันเมาก้าแหละทรงนี้เลยนะครับต้องเป็นหนวดทรงนี้ถ้าดูฟิตมีหนวดมีเขาก็ตตลกอยู่ไหมเออนะครับเมาก้าสวยมาก นะคาซิดี้ก็โอเคครับ อืมก็เข้าครับอืมเป็นคาร์บอย แต่ทรงผมอาจจะขัดหูขัดตาไปหน่อยหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยชอบทรงผมเท่าไหร่คือทรงผมทรงผมของของพระเอกอ่ะมันมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบแหลมๆไปเลยอะครับมันไม่ได้เป็นหยิกๆอย่างนี้นะครับแต่ก็เข้าใจฮะแล้วก็แอชครับแอชนี่คือสวยมากทำดูดีจัดนะครับสำหรับเฟย์วาเลนไทน์ฮะอันนี้ชอบสุด แล้วก็ในส่วนของ ซอมบ้าอันนี้ก็สวยนะผมว่า skin รอบนี้สวยหมดนะครับ ทำดีหมดเพราะมันตรง character นะครับก็ใครที่อยากได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็อย่าลืม Subscribe นะครับ Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะกดไลค์นะครับย้ำอีกทีแล้วก็พิมพ์ Hashtag โอเวอร์ สอง BadNessGamer แล้วก็ CowboyBebop นะครับในคอมเมนต์พร้อมกับเหตุผลพร้อมกับตอบคำถามว่าอยากให้ตัวละครในในส่วนของตัวการ์ตูนเรื่องการ์ตูนเรื่อง CowboyBebop เนี่ย ตัวไหนอยากให้มาเป็น skin ในเกม Overwatch สองครับอืมนะเป็นแล้วเป็นตัวไหนด้วยนะครับยกตัวอย่างไปแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้คลิปสั้นๆมาแจกของครับรอประกาศผลนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบสี่ ใครดวงดีก็เดี๋ยวไว้รอดูกันนะวันนั้นอาจจะมาสุ่มด้วยมั้งก็เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงนะครับอ่าโอเควันนี้มานี้แล้วกันสั้นๆแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทางวิสาทด้วยนะครับสำหรับของรางวัลจากกิจกรรมครั้งนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza นะครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ